สวัสดีค่ะ อันนี้ช่างกำลังตัดผมให้น้องผู้หญิงนะคะ น่ารักมาก เรามาดูมุมนี้กัน น้องผู้หญิงคนนี้นั่งนิ่งมาก โดยช่างคนนี้ตัดให้ค่ะ เอรี่ ฮัลโหล ยิ้มหน่อยค่ะ เมื่อยไหมคะ หิวน้ำไหม เนี่ย นี่น้องเขาตัดเสร็จแล้วนะคะ นั่งดิ้งน่ารักเชียว ดูท่านั่งด้วย สวยๆ เก๋ๆ โดยช่างสุดหล่อเอลลี่ค่ะ เป็นคนตัดให้
ล้างผมก่อนหรือเปล่า It's finished.
โอ้วิ่งล่าเลย วิ่งไปหาคุณแม่นะคะ ฮัลโหล เล่นกล้องหน่อยเร็ว ยิ้มหน่อย ยิ้มสวยๆ แอคสวยๆ ชูสองนิ้วด้วย สวยยัง หนูสวยยัง โอเค